เฮ้ยมันขอยองเราติงคุย
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะ พี่ชายได้เอาอะไรมาเนาะนี่ เฮ้ยอะไรอ่ะ
อึ่ง
อู้ อู้
อืมมาดู
อู้
อึ่งกับอึ่งกับกบ
โอ้โห โอ้
พอจะกินนึ่งอึ่งเนี่ย
อ่าที่เหรอค
ไป
อือ
มัง เด้อบุญขังล่ะจุลัน
โอ้โห
หรือไป
เมื่อคืนบอกฝนตกเมื่อคืนบอก
อืม
ไปหาเมื่อคืน โอ้ได้
นี่มันนะนี่มันนั่งก้อนอาหารพอรบนะ
ไป
อึ่ง
เพื่อยืมเมียไงเพื่อเป๊ะทีนี้
ดูมุ
ตีสองนะ
ละ เออ
ไปตอนตีสองบอก
เออ
โอ้โห
ก็สึกอึ้งมองบ้าก็ไปเด้อขังบ่ลนกี่เด้ออาวุธขังแต่ก็
ของเอามันไอ้ของบุญนะ
ห้องบัว
ไปอินรถเอามือนะ
เอานี่โลมือไปดูคนอีกลูกนอกน้อง
ได้อึ่งมาพี่น้องเอ้ยอึ่งแล้วก็กบเนาะ
เอ๊ะ
จีจีอย่าหาเรื่องเขา โอ้ได้ของอร่อยกินแล้วเห็ดแจ่วพี่น้อง
ไป
เทแล้วจ้ะอุ้ย
บิดไป ไอ้เรื่องไปที่เจ้าบ้องก็ไปยินราก็
ไงดี
ไอ้โอ้ยว่ารุยยัก
เออ เจ้าไหนก็บ่นนะ
แค่อยู่
อันเบื่ออันเปาะอันเปาะ
โจกรุโจกรุ
มันไม่เจาะสวิงใน
โจกที่ก็ไม่นะโจกทางซีกันนะ
เออ
เจาะแยงนะดอกบื้อนะเจาะเจาะทางเสียดอก
โจทางซีที่โจเด้อเจอเจอนะ
อันครุดบอ
อืม
อ่ะพุทโธใจเราไหน
เอ็ดเนียวกรุ๊ปแล้วนะ
แม่งไปเจาะแน่ดอกนะ
เออโจกี้โจกี้นะ
เอาเอาเอา เจอโจทั้งสี่กี่โจเดอจุบิไหน
อ่ะกูโจทางซีคือกี่ของกู
ในเอ็ดบอลในก็บ่นในหาแต่งใน
เออเจอน่ะเนื้อเหรออึ้งอ่ะไม่ล่ะอึ้งอ่ะ
เอ็ด เอ็ด
เออเจอจบสัมกีอ่ะ
เอ็ดเจอกะเอ็ดเงี้ยเอาแต่ง
นี่บุยเจาะตัวนี้
หมอ
เออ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 
กีกับมะลิล่ะ แม่ก็โจสังซี ในที่ลงนี่ที่เต้
นี่ใน เอฟซี เอาอึ่งแล้วก็กบมาฝากพี่น้อง เสื้อเดี๋ยวเอิดอะ
โอ้
ข้าวสารยังอยู่ใน เอฟ ซี
เรียกว่าควจูอิดไม่ไอ้ทูบ้านกว่า กับสลกไปอายองดอกว่าได้ไอ้สลกไหนเบ่งไว้กาแฟก็เสียบกาน้ำร้อนนี่นะ
โอ้โหอึ่ง
ว่าว่าเจอไอ้ที่
หืมพี่น้อง
ไอ้มวยทูว่านั่งลงเนี่ย
เออแม่ก็ไปอิดเราทูเลยแค่นะ
เจอทำไมนะให้นะ
บัวจังทำไมอิดแค่แบบ อิดเราทูรถ
โอ้โห
กับนิ้วรอยห้องเด้อกี่ไปเฮิมติงกว่าดอกติชันกี่
อืม
เออดอกรอยห้องเด้อ กับดอก
เราไปแม่งกี่
นี่นะเอฟ
เราเยอะ
ซีคุยกันเรื่องไม้ถูพื้นอยู่บ้านนะพี่น้องเอ้ยมันยังยังอยู่ยังอยู่
เราเราแม่ใช่เอ้ยเนี่ย
ยังอยู่ยังอยู่
เนี่ยเรื่องเจ้าแก่อยู่ไง
โอ้โห
เนี่ยกินเด้อข้าง
โอ้โชว์หน่อย
ปลามีกบด้วยนะ
โชว์โชว์หน่อย
กินเด้อข้างมาโอ้ยอึ้งเนี่ยแม่บ้านเนาะ
เดี๋ยว โอ้โห พี่น้องดู
เนี่ยไปไหนล่ะ
ท่านผู้ชม อืมนี่ เอฟ ซี
เนี่ยเมียข้างเด้อพวกข้าง
อึ่ง
พวกเด้อไอ้ที่อันเมีย
อือหือมีกบ
อันพวกไว้แล้วเดี๋ยวเยอะนะอันสมองก็
กบประมาณสองตัว
คือเจ้าอื่นเจ้าว่า
กบสองตัวใน เอฟ ซี อึ่ง ทั้งนั้นคืออึ่งพี่น้องเอ้ย
ว่าหมูกระตุ้นกันเด้อข้างนะอย่าเป็นน่าล่ะ
โอ้โห
คอย
โอ้เจ้าเด้อเปลี่ยเถอะเว้ยกูจีด
โอจีนะเด็กก็ได้นะ
เออเรื่องวันนี้อึ้งนี่อยู่ไหนเออเจ้าเนี่ย
อันนี้ ที่ละอื้อนะ
เดี๋ยวโจบี้ละไม่โดนมือโจนกัน ทางนี้
อืม
ก็มือมือหลานนี่พวกสมุนเดินเนี่ย โอ้โหสบายอีวันมองมือ
อืม นี่
เรื่องคุณดงกับเรื่องของเดินนี่เด็กอีกรอบนึงว่า เจอทำไม
อืม
ทำว่าเรา
ฮะ
ทำว่าเรากล้องห้องกล้องห้องเนาะว่าว่าเราเนาะ บ่ดู
อืม คือความชัวร์นะ เอฟ ซี อ่า เรียบร้อย
ไอ้ผมบอกว่าข้ามือกับหม้อเบียร์
อ่าท่านผู้ชม ขังเอาไว้เดี๋ยวตอนเย็นมากินต้มอึ่งพี่น้อง แล้วก็กินแจ่วปนกบเนาะ นะกินปนกบ จีจี้เฝ้าอึ่งดีๆนะอย่าหายนะ
อันไม่
เข้าใจหรือเปล่า ฮะเข้าใจไหมหมาน่ะ
อันไม่อู้ที่อู้ตรงเลยเวว่าตรงนั้นบ่ไม่รู้
เออ
บ่ช่วยอ๋อ
นี่นะ เอฟ ซีโอ้
เยอะนะไปอู้เตาอันนี้นะ
เมื่อคืนฝนตกนะ เอฟ ซี ไปก้านมา โอ้ได้อยู่
บ่บุญน่ะถือว่า
ฮะ
ในความหมายที่บ่บุญคือว่าอื้องันอาบุญแบบ อาบุญลอกเต็มที่นะเมียบ่บุญคั่งนะ
อืม นี่อึ่งออกไม่เต็มที่เนาะ
ถ้าเมียคั่งนะว่า อื้อนะ ซัม บ้าไปลู่นะบ่สบายสบายเลย
อืมอันนี้นะประมาณประมาณโลนึงได้ไหม
บ่บุญ
ได้อยู่เนาะ
บ่บุญ
ไม่ได้บ่หนึ่งโลนี่
ประมาณสิบเอ็ดสิบสองตัวเลยก็ไม่ได้จะเลยโอ้มันเราดูหม
นี่พี่น้องเอ้ยเกือบเต็มข้องนะ
อาจจะจุเลยโลเลย จุดอกโล
อืม
มือกิโลโอ้จุนะ
อืม ถึงอยู่เนาะ
จุจุจุ
ถึงโลอยู่
อ่ะนะ
แต่ความหมายคือว่า
ว่าให้เพิ่น
ให้
ลอง
กี่บาทนะ
ร้อยนึงมันไม่มีเฮ้ยเงิน
เต็มที่นะกันจะ
โอ้
แบงค์ร้อยค่อยไปไหนหมด
ไม่มีเลยบ่
เออ
เดี๋ยวเอาเอากลับไปให้เพิ่นอันนี้นะอันนี้
แสดงว่าเจ้านะ
มีเพิ่มอีก
ยัน
เอาไปมันมีบินเกียร์ไฟหรือว่าไปไฟฟรีหรือว่าไป
มันมีไม่ได้เก็บบินเก็บไฟเลย
บินน่ะเจอเจอแต่ว่ามันมี
ค่าค่า ค่าไฟเพิ่นบอกว่าอ่ามันเป็นหม้อใหม่อยู่มันจะทบสองเดือน
สามสอง
ใครบอกอ่ะ
เออ เจ้าหน้าที่เพิ่นบอกวันนั้นอ่ะ
เจ้าที่เลย
เขายังไม่เขายังยังไม่ใหม่
ไม่เขาไม่ได้ใช้อะไรเขาไม่มีอะไรมันไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกค่าไฟนะ
เออมันพูดถึงอันเมนแต่ดอกที่ผ่านมาแต่ก็แค่สี่
อืม
ช่วงเนี้ย
ห้าวันเลยนะที่ใจ
เนาะนะช่วงเนี้ยจีเนาะ
อืม
เออกับ
เดอะกับไฟอ่ะ
อืม
ปกติก็
เลิกกับ
ในหุยเติงไปเดอะไปยศอีทเดอะเพียไปเอิดบานาไปเกีย
จุดจุดสมอง
อ่าปื้อคือคุยออนยศเนี่ยทั้งเพียดอกล่ะจะได้ไม่ต้องใจจะได้ไม่ต้อง
ที่อาวุธใจไอ้ที่เลี้ยงผมมีใจน่ะคือ
เปลือง
หกสลกซอกแค่กี่ กับเบยแล้วเบยแล้วก็บอกภาษามาเบื่อเรื่องก็ปื้โจะทางปัญญาเบยจะ
อืม
มามีเด้อเลยเด้บอกทำเบยเลยอันเบยแบบพูดสึกรอบสินะ
เว้ย เว้ยว่าเป็นยศนะดอก
อืม
ถ้าก็เศร้านะ
อันจะได้ไม่ต้องเปลือง
อืม
สมัยก็เนื้อเบยไอ้ที่นั้น ทุ่งก็เต้าทุ่งกินน่ะเบยมีโตเลยจ้ะจ้ะ
ค่า ค่าไฟนะเพิ่นไม่ได้ จริงๆแล้วก็ไม่ได้จ่ายหรอกเพราะมันไม่ได้มีอะไรมากมาย
อืม
อันคือให้
ค่า
เรามีแต่
กับ
ค่าไฟน่าจะไม่ค่อยได้จ่ายใน
พัดลม
เอฟ ซี เพราะว่ามันมันไม่ถึงหน่วย
อันใจกับ โอ้ยบ่เสียบาทสามสิบบาทแหละ
เออ
มันก็มีแค่ค่าน้ำที่เราใช้ในงานเมื่อกี้นี่แหละเยอะนะ
เออ เดี๋ยวอันเดือนนี้ถ้าเกิดมันไอ้นี่เดี๋ยวเอาเอาไปไปจ่ายให้
ลนแค่เดอะเดียวลน
เออ
บินอะไรเถอะไว้
เดี๋ยวเราดูบิลเดี๋ยวเดือนนี้ให้
แค่เดอะเทีย แบกกันลองจงคว้าอย่างก็อาเติงคว้าก็ไปจ่ายที่อบตอีกเพราะว่าช่วงเดือนใช้เด้อมันมีประจ่ายหรอกอย่างน้อยก็ไปสามสี่ร้อยทุกเทียเด้อ
ดูให้ก่อน อืม
โตแล้ว
อืมเพราะว่า
พออัน
อืม นี่ใน เอฟ ซี เอากบมาให้พี่น้อง
โอ้โหไปเสานะ
นะครับก็สอบถามเบื้องต้นนะฮะก็
แต่ว่าแค่ไฟนะเออต้องจ่ายอยู่ทำมามีกันรู้แต่ถ้าจ่ายก็อาจจะ
อ่าข้าวสารยังมีอยู่นะเอฟ ซี
โอ้ใจ
แล้ว
จ่าย
ใจ
ก็เมื่อช่วงที่มีงานขาวดำนะ แขกบ้านแขกเรือนส่วนใหญ่เขาก็จะมาใช้ที่บ้านหลังนั้นนะฮะ
หกวันนี้
ผมก็เลยบอกว่าถ้า
ห้าวันนี้โอ้โห
ถ้ามีค่าไฟแล้วก็ค่าน้ำมาเนี่ย เดี๋ยวผมจะอาสาจ่ายให้ก่อนเดือนนี้
ตอนเนาะ
นะครับส่วนเดือนหน้าก็จ่ายเอาเองนะฮะ หาเงินจ่ายเอาเองนะ เอฟ ซี
ลูกจะตอนเนาะมานั่งเลย
ได้กบได้เขียดก็เอามาขายให้เนาะ เอามาแลกเงินนะ น้องว่ากันไปนะฮะ ตอนนี้กบ
บินแค่ไฟ
อึ่งร้องแล้วพี่น้องเอ้ย
เอ้ยบินแค่เด้อเธออะไรต่างๆก็ตัวอ่ะเคย
ฮะ ร้องแล้ว ฮะ
ว่าละเก่งแม่นะสมัยโตพี่นา
ฮะ ร้องแล้วพี่น้อง
ลูก
อืมนะ
ไงจะไปฝึกบ่ไปเรื่องของไอ้ที่
อย่าอันนั้นเดือน
โอเคครับผมก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะฮะท่านผู้ชมทุกท่าน
เดือนใน แค่เดือนอะไรเตอเดือนลงได้โอนเดือนใน
สวัสดีครับ
วันที่บุญอึ้งอ่ะแล้วก็ได้แต่ว่า